สวัสดีครับ ผม มิว JUST GO Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้ไปหา กิจกรรมทำ อยากลอง ดูครับว่า ไอ้ตกปลาตกกุ้งเนี่ยมันจะยากไหม แต่อันดับแรกเดี๋ยวเราไปซื้ออุปกรณ์ก่อนนะครับ ที่ร้านพี่ที่รู้จักกันแถวแถวบ้านนะครับ แล้วก็เพื่อนก็มันเป็น เหมือนชอบตกปลาอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็เมื่อวานก็โทรมาชวน ผมนะครับ แล้วก็ผมก็คิดอยู่แล้วครับว่าถ้าสมมุติเราสายเงี้ยครับสายเดินทางสายออกเที่ยวอะไรเงี้ย ถ้าเรามีเบ็ดติดไว้เงี้ยเผื่อ จะต้องไปแคมปิ้งไปกางเต็นท์หรือตรงไหนที่มันมีจุด ให้ตกปลาก็ อาจจะเป็นประโยชน์ ก็เลยเดี๋ยวอันนี้ไปหาซื้อเบ็ดกันนะครับ ไปครับ เรียบร้อยครับ พี่เขายังไม่เปิดหรือยังไม่ตื่นไม่รู้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยวนมาดูใหม่ ไปครับ ไปดูกันครับว่า ร้านเปิดหรือยัง เดี๋ยวต้องไปซื้อเบ็ดนะครับ เอาไปตกกุ้ง เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีราคาเท่าไหร่บ้าง ก็น่าจะเอาชุดลองตกไปก่อนนะครับ เพราะวันก่อนไปถามแล้ว 350 บาท พร้อมตก น่าจะเปิดแล้วแหละ เพราะว่านี่ก็จะ บ่าย 3แล้ว ไปดูกันครับ ร้านนะครับก็เป็นร้านพี่ชายนะครับที่รู้จักกันอยู่ซอย2นะครับอำเภอพัฒนานิคมนะครับ ถ้าใครแวะผ่านมาแถวนี้ก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะครับ ของสินค้าก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับเหยื่อตกปลาเบ็ดเหยื่อปลอมอะไรก็ ครบเซ็ตครบชุดครับ ลองมาดูกันครับ เปิดแล้ว เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเราจะได้เบ็ดตกกุ้งในราคาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าของเยอะมาก
มีเอกลักษณ์แล้วก็รสชาติ ต่างชาติที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ก็คือ เวลาชีวิตของคนไทยนั้นมันแตกต่างจากคนประเทศอื่นจริงๆนะ
เอาแบบลองๆก่อนอ่ะ
ลองลอง
ถ้าเรามาอยู่ในประเทศไทยเนี่ย
ใช่
นี่ 300
วันๆเราก็จะคิดเกี่ยวกับเรื่องอาหาร
อันไหน
นี่
ตลอดเวลา
เนี่ย
เออ
หลังจากนั้นเนี่ยเรา
ลองได้เลยใช่ไหมอย่างเงี้ย
ที่เราชอบอยู่เสมอ
ได้ 300รอบละพัน
พอกินเสร็จแล้วเนี่ยเราก็นอนพอตื่นนอนเสร็จ
แล้วซื้ออะไรอีกอ่ะ
เราก็คิดเกี่ยวกับเรื่องอาหารต่ออีกว่าวันนี้เนี่ยเราจะกินอะไรดี
ก็ ไม่มีแล้วก็มีแค่ตัวเบ็ด
ตัวเบ็ดอันไหนอ่ะ
จากคอมเมนต์ของชาว
จัดให้หน่อยดิ
ตัวเบ็ดของกุ้งเหรอ
ต่างชาติเนี่ยหลายๆคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
ใช่แล้วมันต้องมีอะไรตะกั่ว
เรื่องนี้มันคือเรื่องจริงนะ เวลาเรามาเที่ยวประเทศไทยทีไรอะน้ำหนักก็ขึ้นตลอดเลย ถ้าเราสงสัยจริงๆว่าทำไมคนไทยเขาถึงไม่อ้วน ซึ่งเมนูเด็ดๆหลายๆจานนะครับก็ได้ถูกกล่าวขานความอร่อย
เอาแบบพร้อมตกเลยอ่ะ
จะไปซื้อหัวใจไก่
จากปากต่อปาก
ฮะ
จนแพร่หลายไปยังประเทศ
จะไปซื้อหัวใจไก่
แล้วเขาบอกว่าให้อะไรนะ
อื่นๆมากมาย แถมราคาของอาหารไทยเองก็ยังไม่แพง
อะไรนะถ้ากุ้งฝอยมันจะดีกว่าเหรอ
ใช่
อีกด้วย
แล้ว
จะเห็นได้เลยว่าอาหารไทยก็เป็นที่นิยม
กุ้งฝอยก็ต้อง
กุ้งฝอย
ไม่ใช่แค่
เกี่ยวจาก
จะดี
คนไทยแต่รวมไปถึงคนทั่ว
ตูดไปหัว
เหรอ
โลกก็ให้ความสนใจอาหารไทยเช่นกันนะครับ
แล้วเรา แล้วมันจะไปตกตรงไหนอ่างซับเหล็ก
จากปัจจุบันเชฟร้านเนี่ยก็เป็นเว็บไซต์รวบรวมร้านอาหารสูตร
อ่าขึ้นไปตรงหัวอ่างเลย
หัวอ่าง
อาหาร เมนูท้องถิ่นจากทั่วโลกรวมถึงรีวิวจากนักวิจารณ์ทั่วโลกนะครับ
ใช่ขึ้นไปปุ๊บมันจะเจอศาลา นั่นแหละไอ้ตรงหัวศาลาแหละ มันอยู่ช่วงนั้นเลยเหมือนกัน
เขาก็ได้จัดอันดับ 100 เมนูอาหารที่
ตรงศาลาตรง
ใช่
ดีที่สุดในโลกในปี 2023
ศาลาไอ้ที่ว่าเป็นเหมือนเป็นศาลเป็นอะไรนะ
ซึ่งผัดกะเพราเนี่ยก็ได้อันดับที่
ใช่ใช่เลี้ยวขึ้นไปปุ๊บเจอศาลาเลย
อ้าวเหรอไม่รู้ว่าเขาไปตกกันไอ้ตรงท้ายๆ
3มาครองครับนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีอาหาร
เฮ้ยไม่ใช่
ไอ้ตรงท้ายๆที่ว่ามันเป็นเหมือนป่า
ไทยอีก 4 เมนู ที่ติดมาอยู่ในอันดับในครั้งนี้อีกด้วยได้แก่
อ่าใช่ใช่ ตรงศาลาเลย
อันดับที่ 6 ข้าวซอย
อันนี้
อันดับที่ 10 แกงพะแนง อันดับที่ 15 ต้มข่าไก่และอันดับที่ 73
แล้วผูกยังไงวะเนี่ย แล้วมันต้องมีทุ่นมีอะไรไหม
แกงมัสมั่น
มันแล้วแต่คน
จะเห็นได้ว่าอาหารไทย
ฮะ
มันแล้วแต่คน
ของเรานั้นมีชื่อเสียงระดับโลก
อย่างนี้เหรอ
บางคนเขาก็ไม่ใช้
มากมายนะครับอ่ะ
แล้วยังไงคือถ้ามันกินแล้วก็
งั้นเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ของชาวต่างชาติกันเลยดีกว่าครับว่าพวกเขาเนี่ยจะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรกับเรื่องนี้
ยกเงี้ย แล้วเราจะดูไงพี่หรือดูปลายเอา
ได้ดูปลายเอา
เมื่อวานนั่งดูคลิปมาแล้ว
คลิปนี้สนับสนุนโดย Lucky Hero Shop
เห็นบางคนมันก็ใช้บางคนมันก็ไม่ใช้ที่ว่ามันไปตกแม่น้ำอ่ะ
ของแท้ราคาถูกใช้แทนตัวเองได้ต่ออายุได้ทุกเดือนดูแลตลอดอายุการใช้งาน
อ่า ถ้ามันกินแบบปลาอยู่มันจะอยู่อย่างเงี้ย
สมัครง่ายมีแอดมินคอยให้
อ่า
กุ้งนะไม่เหมือนปลาปลามันจะแบบ
บริการ พิเศษราคาเพียง 59 บาท
อ่า
แค่บอกคอมเมนต์คอมเมนต์
กุ้งมันจะแบบยืด
อย่างเงี้ย
จะรับไว้ใช้งานเพิ่ม 5 วัน
ยืดใช่
เห็น
สนใจสแกนลายหรือที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลย
ที่มันแบบให้ค่อยๆให้ยกเงี้ย วุ๊บ
คอมเมนต์แรกเป็นคนไทยนะครับ ใช่แล้วแหละ ตอนนี้ฉันก็กำลังกินของว่างอยู่นะครับ
ผมจะผูกเป็นไหมเนี่ย ต้องผูกให้หน่อยดิ
มาประเทศไทยทั้งทีน่ะมันก็ต้องกินอะไรเยอะๆใช่ไหม
ผู กแค่ตะกั่วกับอันนี้เหรอ
และฉันน่ะก็สงสัยว่าฉันน่ะกำลังจะกินอะไรต่อไปดีฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวตุรกีนะครับ ประเทศไทยเนี่ยร้านกินอาหารอร่อยๆมากมาย
เดี๋ยวเราก็ให้พี่เขาจัดการผูกให้เสร็จสรรพนะครับเพราะว่า
ราคาไม่แพงอยู่เยอะนะอาหารทะเลไทยเนี่ยก็เป็นอาหารที่น่าถูกของไทยมาก
ไม่เคยผูกเลยผูกไม่เป็น เคยตกก็นานมามากครับตั้งแต่สมัยเด็กๆนู่น
ถ้าคุณหิวอ่ะอาหารไทยก็ทำให้คุณมีความสุขได้
ก็เคย ลองตกปลานะครับอันนี้ก็อุปกรณ์ภายในร้านนะครับ
คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวออสเตรเลียนะฮะหนึ่งในนั้นมันก็คือ
มีหลายราคานะครับตั้งแต่ถูกยันแพงก็ใครอยู่แถวนี้ก็ลองมาเลือกสรรดูนะครับค่อนข้างครบ ได้แล้วอุปกรณ์ล่าน้องจุ้งเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าวันนี้เราจะได้กินจุ้งไหม เดี๋ยวไปเก็บของที่บ้านก่อน อันนี้ก็ได้เบ็ดมาแล้วเก็บอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยว ออกไปหมายครับเดี๋ยวรอแดดร่มอีกสักนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวไปซื้อ เดี๋ยวจะไปหาซื้อหัวใจไก่หรือกุ้งฝอยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า จะได้กุ้งกินไหมวันนี้
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
เนี่ย ถึงหมายแล้ว อันนี้ก็เป็น อ่างซับเหล็ก ตรงนู้นก็มีคนตก ปลาหรือตกกุ้งไม่รู้ แต่เห็นมีคนนั่งตกอยู่ นี่ ตรงนู้น ดูนะครับ ตกกุ้งครั้งแรกในชีวิต จะได้กินกุ้งไหม เอาเตาเอามาพร้อม จะได้ย่างหรือไม่ได้ย่าง ฟ้าจะมืดแล้ว เดี๋ยวลองก่อน
ต้องหั่นเล็ก
ไฟล่ะ
ไฟอะไร
ไฟ อะ หมกไฟมาปะ
เอาไม่ได้เอามาด้วย
เอามา จะพอเปล่า
งานการก็ไม่ได้เหี้ยหาแต่เรื่องใช้เงิน
ไม่ได้เลย
กูก็ไม่ได้
วันนี้เมื่อกี้เอาก่อนออกมาได้200โอ้ย กูอะ ทำไม ตอนนี้นะครับ เราก็ ตั้งฐานแล้วเรียบร้อย
แล้วของกูอ่ะ
เอาร้อยคันล่วง <laughs> ดูดิวันนี้จะได้กินกุ้งหรือไม่ มาให้พี่บอก มาให้อาหารกุ้ง ครับครั้งแรกครั้งแรก
เบ็ดใหญ่ไหม
นี่
ไอ้เม่นกูไปไหน ไม่เห็นเลย เออเห็นอยู่ไอ้เม่นส่องไปเห็นละ
ล็อบสเตอร์ ดูนี่ดูคันนี่
เห็นแล้ว
ล็อบสเตอร์แน่นอน ตายแล้ว ยังไม่ทันไปไหนนะติดหมดแล้วเรียบร้อย
นี่อันนี้ก็ด้วยดิอันนี้ก็ล็อบสเตอร์
มาทำอะไรกัน
บอกแล้วไปซื้อกิน
นี่นะเนี่ย350เนี่ยได้กุ้งโลแล้ว
เนี่ย ไอ้เหี้ยซื้อไป350กุ้งเขาขายอยู่นี้ก็350มันตัวใหญ่ปะวะ เดี๋ยวก็แปดอีก
อะไรเนี่ย
ปู
ฮะ ให้ตกกุ้งไว้ให้ตกปูเอาหลุดมาเฉยเลยเบ็ดอ่ะ
เออ
เออ เอาแล้วเมื่อกี้มันติดอะไรวะ แน่นตึกเลยนะ
นี่
แสดงว่ามันลากเข้าไปนี่เปล่าลากเข้าไปหินนะ
ได้ปู
<laughs> ให้ตกกุ้งได้ปูเฉย
ตอนแรกแน่นแน่นตึกเลย
เออ
ดึงยังไงก็ดึงไม่ออกเพราะมันดังจุก
เอาไปไหม
กลับดีกว่า น่าจะได้ปูอีกตัวแล้ว
นะ
ขาปูเนี่ย
เออ
ใช่ไหมไม่โฟกัสเนี่ยเออเนี่ยขาปูเนี่ย
มาตกกุ้งได้ขาปู
แล้วดึงตรงๆมันทำไมตัวมันเล็กมันก็ไม่ ทำไมแรงมันเยอะจังวะอันนี้ดึงย้อนตรงๆขาหลุดเลย
มันหนักตึงเลยนะเว้ย
เออ
นี่ของผมก็
มือใหม่
เบ็ดไม่ขาด วางไว้ดี
ขาปูขาดิ
ไปต่อหรือพอซ้ำนี่
ไปซื้อทางขึ้นอ่างดีกว่า350อ่ะจบเลย
<laughs> เอาเตามานะ
เออ
<laughs> นั่งย่างแม่ง <laughs> ได้กินแน่นอน
เนี่ยตอนแรกกูจะเนี่ยขาปู
ใช่ไหม
ใช่
ไม่ว่าปูนี่แหละวะไม่ว่าปูมันพาแบบ เอาไปกินหมด
กูว่าตรงนี้ เนี่ยดูดิ
เราต้องหาหมายใหม่
หมายบอก กูดึงลง
เรียบร้อย อีกแล้ว ติดหินอีกแล้ว วันนี้น่าจะไม่ประสบความสำเร็จ เดี๋ยวเราปิดคลิปเลยกันตรงนี้ ไปซื้อกินน่าจะ work กว่า <laughs> หมดกัน อุปกรณ์เตรียมมาอย่างพร้อม เฮ้ย
ว่าไปตกบ่อดีกว่า
ฮะ ไม่ได้ตกบ่อมันไม่ได้ มันต้องตกธรรมชาติเนี่ย <laughs> เห็นไหมเนี่ย ธรรมชาติเนี่ย ธรรมชาติลงโทษ หมดแล้วครับ ตะกงตะกัว ตะคงตะขอ ต้องไปอัพอุปกรณ์อีกเยอะ